สวัสดีครับ วันนี้เรามาฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับศิลปินน้องใหม่นะครับ ซึ่งเข้ามาอยู่ในแกรมมี่โกลด์ค่อนข้างที่จะ ประมาณปีกว่าๆแล้วแหละนะครับ ก็จะเป็น ศิลปิน น้องใหม่ที่เรียกได้ว่าความสามารถหลากหลาย แล้วก็ผ่านเวทีดนใหม่ดวลเพลงชิงทุนนะครับ มา หลายๆสมัยเลยนะครับ เราจะมาฟังแล้วก็เราจะมาสืบค้น เรื่องราวของน้องแอมชลธิชาครับ เป็นสาวจาก ภาคอีสานนะครับ เพลงที่เขาได้ร้องไปนะครับ ก็ ทำให้หลายๆคนจดจำแล้วก็หลายๆคน เป็น FC น้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผลงานเพลงณตอนนี้น่าจะมีอยู่ ไม่ต่ำกว่า 5-6 เพลงแล้วนะครับสำหรับน้องแอมชลธิชานะครับ เราไปฟังภูมิหลังแล้วก็ความเป็นมาของน้องกัน ในพอดแคสต์เรื่องน้องแอมชลธิชากันได้ครับ ไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา คุยกันเรื่องเส้นทางของศิลปินลูกทุ่งสาวดาวรุ่งคนหนึ่งแอมชลธิชาครับ จากข้อมูลที่เรารวบรวมมาจากหลาย ๆ ที่เลย ทั้งข่าวออนไลน์ โปรไฟล์วิกิพีเดียหรือว่าคลิปต่างๆ เป้าหมายก็คืออยากจะมาเจาะลึกเรื่องราวการเติบโตของเธอกันครับ จากเด็กสาวต่างจังหวัด สู่ศิลปินค่ายใหญ่ ว่ามันเป็นมายังไง ให้เห็นภาพชัดๆ แล้วก็ได้แง่คิดอะไรกลับไปบ้าง เริ่มกันที่ จุดเริ่มต้นชีวิตก่อนเลย แอมชลธิชาเนี่ยเกิด 28 มีนาคม 2548 นะครับ ที่อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ
ค่ะ
เติบโตมากับคุณยายเป็นหลักเลย เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานที่กรุงเทพ
ความผูกพันตรงนี้สำคัญมากนะคะ เพราะเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอรักการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ครับ ฝึกร้องเพลงกับคุณยายนี่แหละ
ค่ะ
แล้วที่น่าสนใจคือ เขาไม่ได้มีดีแค่ร้องเพลงนะคะ คือข้อมูลบอกว่าเคยเรียนดีด้วยซ้ำนะ
อ๋อเหรอคะ ใช่ค่ะ แม้จะมีช่วงมต้นที่ผลการเรียนอาจจะตกลงไปบ้าง แต่ก็กลับมาตั้งใจเรียนจนจบสายวิทย์คณิตมาได้ แถมยังเคยฝันอยากเป็นพยาบาลหรือเป็นครูด้วย แสดงว่ามีความตั้งใจหลายด้านเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องร้องเพลงอย่างเดียว
แล้วชีวิตก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ นะครับ ด้วยคลิปเดียวเลย
คลิป TikTok อันนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คลิปที่น้องแอมร้องเพลงฝากเพลงถึงยายของพี่ต่ายอรไทยให้คุณยายฟังวันเกิด
อ๋อ ที่มีวงหมูกระทะอยู่ข้างๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่บรรยากาศบ้านๆเลย แต่มันกลายเป็นไวรัลยอดวิวแบบพุ่งไปเป็นล้านๆเลย
อืม อะไรทำให้คลิปนั้นมันพิเศษขนาดนั้นคะ นอกจากเสียงดีแล้ว คือนอกเหนือจากเสียงที่เพราะแล้วนะคะ มันเป็นภาพความผูกพัน ความกตัญญูที่มันชัดเจนมากๆค่ะ การร้องเพลงลูกทุ่งให้ผู้ใหญ่ฟังในบรรยากาศครอบครัวจริง ๆ ที่มันดูจริงใจไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย มันไปโดนใจคนไทยแบบในวงกว้างเลยค่ะ เป็นความเรียบง่ายที่มันมีพลังมากท่ามกลางคอนเทนต์สมัยนี้ที่อาจจะเน้นหวือหวา นี่เป็นตัวอย่างเลยว่าความจริงใจง่าย ๆ เนี่ย สร้างแรงกระเพื่อมได้มหาศาลจริง ๆ บนแพลตฟอร์มใหม่ ๆ อย่าง TikTok
ครับผม จากไวรัลตรงนั้นก็นำไปสู่เส้นทางประกวดที่รายการดวลเพลงชิงทุนช่องวัน31
อ๋อ ที่ออจินนี่ภูไทยชวนไป
ใช่ครับ แต่เห็นว่าต้องรอโอกาสเกือบ 2 ปีเลยนะ หลังสมัครไป
โห นานเหมือนกันนะคะ แสดงว่าต้องอดทนรอจริง
ใช่ครับ ตอนนั้นเป้าหมายคืออยากหาเงินไปช่วยครอบครัว สร้างห้องน้ำให้คุณยาย
ๆ แล้วเธอก็ทำได้สำเร็จแบบน่าทึ่งมากเลยนะคะ การไปล้มแชมป์ 45 สมัยได้เนี่ย
ใช่ครับ แล้วตัวเองก็ยังเป็นแชมป์ต่อได้อีกตั้ง 21 สมัย
ค่ะ มันไม่ใช่แค่ชนะ แต่มันคือการสร้าง story สร้างเรื่องราวที่แบบมันจับใจคนดูมากๆ การประกวดแบบนี้สำคัญนะคะ เพราะว่านอกจากพิสูจน์ความสามารถแล้วเนี่ย ยังทำให้คนรู้จักเยอะขึ้น แล้วก็ไปเข้าตาคนสำคัญในวงการ อย่างครูสลาคุณวุฒิ ซึ่งอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ
การที่ครูสลาเห็นแวว แล้วก็ลงมือแต่งเพลงให้เลยคำสัญญาที่ชานุมาน อันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับ
ใหญ่มากค่ะสำหรับวงการลูกทุ่ง
เพลงนี้ดังเปรี้ยงปร้างเลยยอดวิวหลายสิบล้านในเวลาแป๊บเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วก็นำไปสู่การเซ็นสัญญาเข้าแกรมมี่โกลด์ตอนเดือนมกราคม 2566
อืม ได้ฉายาชานุมานสถานทุ่งด้วย
ครับ การที่เพลงมันผูกกับเรื่องราวบ้านเกิดนี่มันส่งผลยังไงบ้างครับในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
การเชื่อมโยงกับชานุมานที่เป็นบ้านเกิดจริงๆอะค่ะ มันสร้างความรู้สึกผูกพัน แล้วก็สร้างตัวตนที่ชัดเจนให้น้องเขา คือไม่ใช่แค่คนเสียงดี แต่เป็นแอมชลธิชา เด็กสาวจากชานุมาน มันเพิ่มมิติเพิ่มความจริงใจเข้าไปอีก แล้วการได้เข้าแกรมมี่โกลด์ก็แน่นอนค่ะ คือการยกระดับสู่การเป็นศิลปินอาชีพเต็มตัวในค่ายลูกทุ่งที่ใหญ่มากๆของไทย
หลังจากนั้นก็มีผลงานออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ ทั้งเพลงห่อข้าวสาวบ้านนอก
ค่ะ อันนั้นก็ดังนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีเพลงเร็วเพลงแรก น้องเอิญว่าคบไอเอิญว่าคุย
อ่าฮะ พยายามหาความหลากหลาย
ครับ มีเพลง cover ดัง ๆ อีกหลายเพลง แล้วก็เรื่องที่น่าชื่นชมมากๆ ล่าสุดคือทำฝันเรื่องสร้างบ้านให้ครอบครัวสำเร็จแล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้น่าภูมิใจแทนจริง ๆ แล้วสิ่งที่น่าทึ่งควบคู่กันไปอีกอย่างก็คือการแบ่งเวลาเรียนค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
อ๋อที่มมส
ใช่ค่ะ ที่นี่เด่นเรื่องศิลปะอีสาน แล้วน้องเขาเลือกเรียนเอกหมอลำโดยตรงเลยนะ
โห จริงจังเลยนะเนี่ย
อื่นเข้ามาบ้าง อย่างข่าวอุบัติเหตุรถยนต์ที่เคยมี
ครับผมก็เคยเห็นข่าวอยู่
แต่เธอก็ยังมุ่งมั่นเดินหน้าต่อทั้งเรื่องงานเรื่องเรียนเลยค่ะ
สรุปได้ว่าเส้นทางของแอมชลธิชานี่เป็นเรื่องราวของ การ คว้าโอกาสจากสิ่งที่อาจจะไม่คาดคิดอย่าง TikTok
ค่ะ
ผสมกับพรสวรรค์ ความมุ่งมั่น อดทนรอโอกาส แล้วก็ได้รับการสนับสนุนที่ถูกจังหวะมาก ๆ ทั้งจากครูสลา ทั้งจากแกรมมี่โกลด์
อืม ใช่ค่ะ
จนประสบความสำเร็จทั้งในฐานะศิลปิน และก็เป้าหมายส่วนตัว ดูแลครอบครัว สร้างบ้านได้ พร้อม ๆ กับวางรากฐานเรื่องการศึกษาด้านดนตรีที่ตัวเองรักด้วย
ค่ะ เรื่องราวนี้ก็น่าสนใจแล้วก็นำไปสู่คำถามชวนคิดต่อสำหรับอนาคตเหมือนกันนะคะว่า การที่ศิลปินรุ่นใหม่ๆ อย่างน้องแอมเนี่ยใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลแจ้งเกิด แล้วก็ยังกลับไปศึกษาศิลปะดั้งเดิม อย่างหมอลำอย่างจริงจังในสถาบันการศึกษาเลย มันจะส่งผลต่อทิศทางของวงการเพลงลูกทุ่ง เพลงหมอลำในระยะยาวต่อไปยังไงบ้าง การรักษาความสมดุลระหว่างความทันสมัย การเข้าถึงง่ายแบบ TikTok กับการธำรงรักษาแก่นแท้ รากเหง้าทางวัฒนธรรม มันจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ แบบนี้หรือเปล่า อันนี้น่าคิดต่อมากๆค่ะ
ครับผมก็ได้รับฟังพอดแคสต์เรื่องราวของน้องแอมชลธิชาแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่เรียกว่า หลายๆคนหรือเด็กๆรุ่นหลังควรที่จะเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ในการพัฒนาตนเองและก็ในการ ไต่เต้ามา ถึง จุดสำคัญของชีวิตนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเข้า มาอยู่ในแกรมมี่โกลด์นะครับ ค่ายอันดับหนึ่ง นะครับ ของ ประเทศไทยนะครับ ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนก็อยากจะเข้ามาเป็นศิลปินในค่าย นี้นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นค่ายที่อยู่ ระดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า ค่ายแกรมมี่โกลด์ใครๆก็อยากจะเข้านะครับ